มาแล้วอีกไปดูดิไปดูดิ นี่เอา แม่เอาแบงค์20ไป เอา อีกให้หน่อย เออ อีกไปข้างหน้าดิลูกอีกไปข้างหน้า มาสิมาสิ
คนในเขาจะมีอะไรบอกทำไม
อีกไปให้อีกเอาไปให้อีกเอาไปให้เขา
อีกมากับแม่
ตัว
ไม่อีกมากับแม่
แม่ก็มาที่จะได้นั่นสักที เออ สอดใต้ลิ้นอ่ะ เออ แรป แรปเตอร์ตัวนี้กินเงินเป็นอาหารนะครับ
แล้วเต้จะนี้กินเงินเป็นอาหารเหรอ
<laughs> เออ ใช่
ไม่มันตลกจัง
เออ
ตัวเดียวเหรอ
ดูท่าวิ่ง
น้องกลัวแล้ว
ทำไมมันทำท่าตามอ่ะ
อีกเอาแล้ว อีกไปทำท่านั้นสิลูกแบบพ่ออะ
โอเค
ไปทำท่าแบบพ่อ
นี่
อี
กลัว
ไม่แค่เธออะ
อืม
วิ่งเร็ว วิ่งเก่ง
นะครับต่อจบจากตัวนี้ก็มีอีกนะแม่
อืมอะไรนะลูก
จบจากตัวนี้มันก็มีอีกนะมัน
มีตัวเดียวเปล่าวันเนี้ย
สลับตัวกันไปมา
วันนี้เหลือตัวเดียวแล้ว โอ้เต็มเลย ไหนมีตัวไหนบ้างครับ
นี่เคยแอบขี่อ่ะตัวครั้งละ200
เด็ก
ตัวนี้ชื่ออะไรลูก
เด็กครับ
เซโกเหรอคะ ตัวนี้ล่ะ แล้วข้างหลังชื่ออะไร
เป็นไดโนเสาร์ครับ
ขยับด้วย
ใหญ่มาก
เอาหนึ่งสอง
อยากไปเล่น
เดี๋ยวหันมายืนก่อนหันมายืนก่อนหนึ่งสองสาม
อ้าว
เล่นอะไร
ขยับ
อ๋อ ไอของเล่นนั่นเหรอมันหมุนหมุนเป็นหมุนหมุนน่ะลองไปดูก็ได้
คุยกันอยู่เหรอ เฉียบค่ะแม่
อีกดูรอยเท้าไดโนเสาร์ก่อน
ไอ้พี่อยากขี่
โว้ ว
ไปขี่อันไหนให้เลือก อันนั้นก็ยืนจับเฉยๆอย่างนั้นนะแต่มันจะหมุนหมุน
มาแล้ว วู้ฮู้ ครับลูก
จงมือ
ได้เลย ไหนพี่อีกพาไปทัวร์ไดโนเสาร์สิ โอ้โห
โอ้
เขาพูดอะไรเปล่า เขาพูดอะไรเปล่า
มันอ้วกแล้ว
<laughs>
มันตดแล้ว
ไหนมีตัวไหนอีกครับ
แม่ดูค่ะแม่มันตัวนี้กินปลา
นี่อะโลซอรัส คาโนซอรัสก็มี
โอ้เยอะเลยลูก
นี่คาโนซอรัส
อันนี้วนตามทางก่อน
คือ คอนคอนคาเวเนเตอร์ Concavenator คือคล้ายๆ raptor อะไรมันมีโหนกข้างหลัง ผมน่ากลัวเหมือนกันนะตัวเนี้ย
แล้ว
หน้าตาน่ากลัว
ว้า เอ้ยอ้าปากด้วยอ่ะ
นี่ดู
<laughs> ไปตัวไหนดีครับ
มีไทรเซราทอปส์ด้วย แม่ครับดูไทรเซราทอปส์
อือ อุ้ยเยอะเลย ไม่มีหลายตัวอะไรตรงนี้
ตรงนี้กำลังเหต่อสู้กัน
นี่เขาชื่อนาซูโต เซราทอป
นะคุณโตเซรา
อีกครับจ๊ะเอ๋
มีตัวกินปลาด้วย
<laughs>
นาซูโตเซรา
โอ้ย ปากแหลม อ่า
แม่อันนี้ตาแดง อันนี้ตาแดงนะ แม่ว่าแต่ทำไม มันเล็กอ่ะ
เดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีก
เฮ้ย แขนมันเล็กอะ
ไอ้พันไอ้เนี่ยคาโนซอรัสอะไรเนี่ยแขนมันเล็ก
<laughs>
อ่ะอีมองกล้องหนึ่งสองสาม
<laughs>
โอเค
มาที่ไดโนเสาร์ครับ มีไดโนเสาร์
เจออะไรบ้างลูก
มีจำไม่ได้ครับ ได้แต่ดูครับ
อา อา <laughs>
ตัวใหญ่อะตัวนี้
ใหญ่เลย
คล้ายๆปลาทีโอแหละ
เขาใจดีหรือว่าดุลูก
ใจดีครับ
ตัวนี้เหม็นอะไร
ตัวนี้ใจดีเหรอ
เห็นตูดมันด้วย แม่ครับเราเห็นตูดมัน
ใช่ใช่ใช่
อ้าวส่ายก้นเลย
แม่เห็นรู
นี่ไปดูพว
แม่ครับดู
กเซราทอปที่เต็มเลยตรงนั้นนะ
แม่ครับดูตัวเล็ก
เฮ้ย ลูก
เฮ้ยลูกน่ารักเลย
คามาราซอรัส มีหมูกับไก่ด้วย
แม่ที่บอกเลยว่าผาไปจะมีไดโนเสาร์
ไหนลูก
ดูเห็นไหมครับ
ว้าย คอยาวเลย เนี่ยสะพาน เลี้ยงเป็ด นี่เขามีเลี้ยงเป็ดด้วยนะ ดูสิ นี่ไปจ้าเอ๋
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ไปใกล้ๆไหมลูก
เลย
อ้าว เขาตกใจสิ
ฉันอยากดูไดโนเสาร์
ไป
ไม่ได้อยู่สัตว์
วันนี้เรามาที่
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์คิงดอมสนุกไหมครับ
ไดโนคิงดอม
สนุกค่ะ
เย้ บ๊ายบาย